ทีนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะไปตรวจสอบตามร้านขายยาแล้วก็ขยายผล ที่ผมชอบที่สุดวันนี้คือคุณแพทริเซียจากกรมบัญชีกลางซึ่งเดี๋ยวมีอัปเดตล่าสุดเนาะ
ท่านอธิบดี
ท่านอธิบดีท่านไปตรวจบัญชีอ่ะ คือคนก็ถามมาเยอะแล้วผอ.โรงพยาบาลไม่รู้หรอผอ.วันนี้ก็ร่วมแถลงเขาก็รู้มาก่อนนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแต่เอาคุณแพทริเซียก่อนเขาไปตรวจการเบิกยาคุณผู้ชมในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเนี่ยมีหมอร้อยคน ร้อยคนเนี่ยเบิกยาเจ็ดล้านเม็ด แพทย์หญิงบอใบไม้เบิกคนเดียวสามล้านกว่า
คิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่มีคนเดียว
คนเดียวเลยเบิกจ่ายยาแล้ว
คนอื่นร้อยคนเบิกกัน
แล้ว
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
แล้วคุณแพทริเซียบอกว่าแล้วมันเป็นการเบิกจ่ายยาในรอบที่แบบซ้ำๆไปที่บุคคลซ้ำๆและในบุคคลหนึ่งรับยาหลายๆประเภทซ้ำๆทุกอาทิตย์
อืม แล้วยาที่เบิกจ่ายอะค่ะบางตัวก็แพงๆอะท่านผู้ชมเขาเหมือนเจาะจงจะเอายาตัวแพงๆลดไขมันบางตัวเป็นเป็นพันอย่างเงี้ย
เออ บ้าไปแล้วเอาไหนฟังเสียงแพทริเซียหน่อยครับท่านอธิบดีครับ
อืม
ที่ผ่านมากรมบัญชีกลางอาจจะไม่ได้คิดถึงประเด็นว่าเฮ้ยมันมีการกระบวนการที่คุณหมอเป็นตัวตั้งต้นนะ และเอาคนเข้ามาตามตามโรคที่มา แล้วคนพวกนี้เนี่ยจริงๆเขาจ่ายยาตามโรคจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาเขาเขาป่วยให้เป็นตามโรคตามแพ็คที่เขาจะอยากจะจ่ายยา เพราะฉะนั้นถ้าไปตัวไปตรวจเวชระเบียนเนี่ยอาจจะเจอว่าเขามี ไขมันสูงจริงๆถึงถึงจ่ายยานี้ แต่ถ้าเรามองย้อนมุมกลับว่าเอ้ยมันเป็นกระบวนการที่เอา top down ลงมาล่ะ อันนี้จะเห็นชัดว่าคุณหมอคนนี้จ่ายยาเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ post audit ของกรมบัญชีกลางเนี่ยจะต้องไม่ได้ดูในมิติของ ผู้รับสิทธิ์คนเดียวและ เพราะฉะนั้นเราต้องดูหลาย ๆ มิตินะคะ แล้วก็จากเหตุการณ์นี้กรมบัญชีกลางจะจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กลับเอาโมเดลนี้กลับเข้ามาดูข้อมูลที่เรามีนะคะ ไปไล่ดูว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นที่ไหนบ้างนะคะ จะได้ดำเนินการ
เออคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะการตรวจสอบนะครับเพราะว่าเขาพบด้วยว่าในหกร้อยคน ทีมลพบุรีเนี่ยจะมีทั้งหมดหกสาย สายสายหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยคน หกสายคือหกร้อยคนที่ค่อยๆทยอยกันมารอบละสิบคน
ใช่จะทยอยขึ้นรถตู้รอบละสิบคน
โดยมีแม่ข่ายประจำรถหรือแม่จะแม่ข่ายประจำทีมเนี่ยหกคน
ค่ะ
ในหกร้อยคนนี้ปรากฏว่าพอออกจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแล้วส่วนหนึ่งก็ไปเป็นผู้ป่วย กับโรงพยาบาลอื่น แล้วก็เบิกยาซ้ำเดิมกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
คือตรงนี้ที่สำคัญคือวันนี้นะคะในการแถลงเนี่ยหลายๆคนก็จะพูดว่าเออเดี๋ยวมันต้องขยายผลไปต่อเพราะขบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่นี้แน่นอน
เฮ้ย เออ โหคุณผู้ชมน่ากลัวมากเลยเนาะ เม็ดเงินมันต้องเท่าไหร่อ่ะ
คือถ้าไปตามข่าวที่มีก่อนหน้านี้ก็เป็นโรงพยาบาลรัฐที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ไม่แพ้กันเรียกว่าใหญ่กว่าก็ได้
ก็ตอนก่อนหน้านี้เปิดชื่อมาแล้วโรงพยาบาลพระมงกุฎใช่ไหม
อ๋อเขาเปิดชื่อเลยเหรอคะ
ใช่ก่อนหน้านี้นะแต่แต่แต่วันนี้เขาไม่เปิดว่ะ
อ่า นั่นน่ะสิ
<laughs> เขาบอกว่าไปโรงพยาบาลอื่นๆต่อแต่ก่อนหน้านี้มันเปิดชื่อออกมาแล้วเดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวขบวนการทั้งหมดเนี่ยเขาไปตรวจสอบ